หัวใจไปบ้าน จากไปหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันที่นั่นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต่อเมตตา วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียงนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจะมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น โรงเรียนเคยวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังละเมื่อดังครั้ง ก่อนหลวงปู่ช่วยบอกให้พรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม
ทดสอบ
วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กเคยวิ่งเล่น โรงเรียนเคยวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่ คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ
เอาไอ้ ขอหยุดก่อนได้ไหม
อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที
ขอให้หยุดก่อน
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังละเมื่อดังครั้งก่อน
คุณจะเชื่อผมหรือคุณจะเชื่อใคร
หลวงปู่ช่วยบอก
ผมบอกให้หยุดก็หยุด
แค่บอก
คุณได้ยินไหมี
อีกท
ว่าคุณจะเอายังไงผมบอกให้หยุดก็หยุด ไม่ก็คือเจ้าภาพคือฝั่งบ้านขามเขา รออยากทำกันตรึม
โอเคครับ
เขาจะกลับบ้าน อันนี้เวลาเท่าไหร่
อ๋อ เพลงสุดท้าย
ผมขอแล้วผมขอตั้งแต่แล้วบอกว่าให้กันตรึมขึ้นก่อน
ครับผม
ทำไมคุณไม่ขึ้น
งั้นก็ต้อง
ผมเป็นผมเป็นคนติดต่อผมเป็นคนประสานงาน
ต้อง ต้องแจ้งกับผมอีกทีหนึ่งครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมแจ้งแล้วผมบอกให้คุณหยุดแล้วคุณก็ยิ่งจะต่อหนึ่งเพลงสองเพลง
อ่ะโอเค
เขารอเขารอกันตรึมครับ
เดี๋ยวสารต่อกับกันตึมครับผมช่วงนี้เอาเมาส์เลยเนาะสามชั่วโมงเลยเนาะ
ครับบางชั่วโมงผมมีปัญญาจ่ายครับ
งั้นก็ให้กันตื่นเต้นเลยครับผม
บ้านเขมรครับไม่ได้บ้านลาวครับ
ครับ เดี๋ยวสานต่อกับศิลปะอีสานตอนใต้กันแล้วกันครับผมช่วงนี้
คุณ จะจำใหญ่ ใหญ่ตรงนี้เว้ย
อ่ะ สานต่อในรอบนี้กันแล้วกันครับผม พอดีบนรถก็ไม่รู้ว่าประสานงานกันยังไงครับเพราะว่าข้างล่างคุยกันข้างบนก็ไม่รู้ ครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะส่งมอบต่อกับกันตึงบาชัยกันแล้วกันครับผมรอบนี้ ลง ในผม